ค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่น้อยจะเฮ็ดน้ำเต้าหู้นะคะนี่คือถั่วเหลืองที่แม่น้อยเอามาแช่ไว้คืนนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเอาไปล้างนะคะแล้วเราจะมาปั่นกันนะคะต้องล้างน้ำออกอันนี้คือแช่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราสิล้างน้ำออกให้สะอาดแล้วมาปั่นนะคะ ค่ะเมื่อเราล้างถั่วเหลืองมาแล้วนะคะ ล้างสะอาดสะอาดหลายๆน้ำนะคะแล้วก็ใส่เครื่องนะคะ เมนูนี้ตำบ่ได้นะคะแม่น้อยบ่มีปัญญาตำนะคะปวดแขนนะคะแม่ก็จะปั่นนะคะ ปั่นสองรอบแล้วกัน ถ้าเครื่องปั่นที่มันจะปั่นละเอียดอีหลีก็คือเครื่องปั่นที่ ปั่นน้ำแข็งปั่นนะคะมันสิละเอียดกว่าเครื่องตัวนี้นะคะเครื่องตัวนี้มันจะบ่ค่อยละเอียดนะคะ จากนั้นมันจะเติมน้ำ ส่วนความเข้มข้นหรือความใส อยากได้แบบใดอันนี้พี่น้องบรรจงเอาเองนะคะ สรรสร้างเอาเองหมายถึงว่าอยากได้ข้น อยากได้จืดอยากได้จางตรงใดก็อยู่ที่พี่น้องเติมน้ำแล้วกันนะคะ ค่ะจากนั้นเราก็จะกรองนะคะ เอ่อสำหรับพี่น้องที่มีผ้าขาวบางก็ใส่ผ้าขาวบางกรองนะคะแต่แม่น้อยบ่มีผ้าขาวบางแม่น้อยก็สิใส่กระกระช่อนกรองเหมือนเดิมแต่ว่าแม่น้อยจะกรองสองรอบนะคะ แม่น้อยจะกรองสองรอบ เพราะแม่น้อยบ่มีกระช่อนเออบ่มีผ้าขาวบางก็สิกรองเป็น สองเทื่อนะคะ ปั้นให้เสร็จกรองเทื่อละรอบก่อนแล้วก็จะกรองเป็นสองเทื่อเขาก็จะได้นมถั่วเหลืองที่เข้มข้นมากมายเลยนะคะส่วนอ่าส่วนกากตัวนี้เขาก็ยังสิปั้นอีกรอบนึงนะคะ อ่าเดี๋ยวแม่น้อยรอน้ำมันหยดเสร็จแล้วเรามาเบิ่งต่อ เขาสิเอากาก กากนะคะมาปั่นอีกรอบสองเขาจะเติมน้ำให้หน่อยกว่ารอบแรกนะคะเพราะว่ากากมันก็จะเหลือความเข้มข้นบ่หลายนะคะ เขาก็จะเติมน้ำลงไปพร้อมด้วยนะคะ แม่น้อยปั่นไปจนหมดแล้วนะคะเดี๋ยวมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าเขาเอาปากกากมาปั่นอีก ในตัวกากนี่ยังมีความเข้มข้นของถั่วเหลืองอยู่นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่พี่น้องที่ จะเอาเอาเอาอีกหรือบ่เอาอีกนะคะ แม่ก็จะปั่นอีกรอบนึง จ้าจากนั้นก็นำไปกรองนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปต้ม อ่าเดี๋ยวแม่น้อยจะกรองทั้งหมดสองรอบนะคะ กรองด้วยกระชอนธรรมดาทั่วไปที่แม่น้อยเฮ็ดนี่นะคะ แต่แต่กระชอนของแม่น้อยมันจะหู้น้อยนะคะดังนั้นแม่น้อยจะกรองสองเทื่อนี่เป็นการกรองเทื่อแรกเดี๋ยวกรองสองเทื่อเสร็จแล้วเรามาเบิ่งกันต่อจ้า จ้าและนี่ก็คือน้ำนมถั่วเหลืองที่เฮา กรองออกมาแล้วเรียบร้อยแม่น้อยก็จะช้อนฟองออกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปต้มนะคะ สำหรับความเข้มข้นนะคะ พี่น้องก็สามารถเลือกเอานะคะ ถ้าซื้อว่ามันข้นหลายพี่น้องก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกได้นะคะ เป็นการ เอ่อเขาเอิ้นหยังล่ะ กินตามใจคนเอ่อคนทำเนาะค่ะ อยากได้แบบข้นแบบจืด หรือแบบอ่านั่น แต่ว่าแม่น้อยว่า ถ้าแบบข้นหลายก็บ่ดีนะคะ ถ้าเข้มข้นไปก็ไม่อร่อย เอาสักประมาณกลางๆนะคะ ไม่ข้นไม่จืด ไม่ข้นไม่ไม่ไม่เข้มเกินไป หรือว่าบ่จืดเกินไป มันสิดีกว่านะคะเราจะช้อนฟองทิ้งก่อนนะคะ แล้วเราจะไปต้ม ในขณะที่เราต้มเราก็จะช้อนฟองทิ้งอีกเหมือนเดิมค่ะ สองแม่น้อยก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค ที่จริงถ้าเฮ็ดกินเองถ้ามีเครื่องนะคะเฮ็ดกินเองเลย มันก็จะได้หลายนะคะนี่ถือว่าเข้มข้นปานกลางนะคะ อันนี้ก็ขึ้นด้วยความชอบเดี๋ยวเราไปต้มกันเลยจ้ะ จ้ะเราจะเปิดไฟต้มนะคะ เริ่มแรกเราจะต้มที่อ่าความร้อนก่อนนะคะ ที่น้ำเดือดๆนะอ่าที่ไฟร้อนๆให้มันเดือดๆก่อนนะคะ แต่เราสิคนนะคะ เพื่อที่จะบ่ให้ นมถั่วเหลืองเรานี่มันนอนนอนก้นนะคะพอเริ่มหม้อเริ่มร้อนนะคะ เริ่มน้ำน้ำนมถั่วเหลืองเราเริ่มเริ่มร้อนนะคะ ให้เราคนก่อนนะคะ คนให้ให้น้ำมันหมุนไปเรื่อยๆให้น้ำมันขยับตัวนะคะ ถ้าหากว่าเราบ่คน นมถั่วเหลืองเราจะไหม้อยู่ตูดหม้อมันจะเหม็นนะคะ มันจะมีกลิ่นไหม้นะคะ ที่นี่แม่น้อยจะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ค่ะพ่อ ส่วนน้ำตาลแม่น้อยบ่ใส่ในนี้นะคะ ถ้าผู้ใดที่เฮ็ดไว้ให้ลูกให้เต้ากินอยู่บ้าน อยากจะใส่น้ำตาลก็ใส่ลงไปเลยก็ได้ หรือว่าส่วนมากแม่น้อยจะถ้าแม่น้อยเฮ็ดกินเองนี่แม่น้อยจะบ่ใส่น้ำตาลไว้นะคะแม่น้อยจะให้เติมน้ำตาลเอาเองทีหลังใครอยากได้หวานหน่อยหวานหลายยามสิกินนะคะ เมื่อต้มเสร็จแล้วผู้สิกินร้อนก็กินร้อน ผู้สิกินเย็นก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะแช่เย็นแล้วก็เอาลงมา ผสมกับน้ำตาลทราย ก็กินแต่แม่น้อยเอ่อแม่น้อยว่าถ้าผสมกับน้ำตาลทรายทั่วไปก็จะแซ่บไปอีกแบบนึงถ้าใส่น้ำผึ้งก็แซ่บไปอีกแบบนึงนะคะสำหรับคนที่อยากกินเพื่อสุขภาพจริงๆก็แนะนำว่าใส่น้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งนะคะมันจะได้สุขภาพแล้วก็ถ้าหากว่ามีน้ำตาลทรายแดงใส่น้ำตาลทรายแดงก็จะได้สุขภาพขึ้นมาอีกนะคะส่วนในมื้อนี้ของแม่น้อยจะกินคู่กับน้ำตาลทรายแดงแล้วก็งางาดำคั่วนะคะเป็นการกินแบบสุขภาพแล้วก็บ่มีท็อปปิ้งสำหรับคนที่อยากกินท็อปปิ้งก็ให้กิน อ่าให้ให้ใส่เป็นแล้วแต่พี่น้องอยากได้นะคะจะเป็นอ่าวุ้นจะเป็นเฉาก๊วยจะเป็นต่างๆนานาจะเป็นเม็ดแมงลักที่แช่น้ำแล้วนะคะหรือสิ่งต่างๆอันนี้ท็อปปิ้งต่างๆเป็นข้าวโพดซุปจังซี่อยู่ที่พี่น้องต้องการจะกินนะคะหาท็อปปิ้งมาใส่เองได้เลยนะคะ แม่น้อยจะต้มให้มันร้อนแต่จะบ่ให้มันเดือดแห้งนะคะ เราจะไม่ให้มันเดือดจะต้มจะข้นไปเรื่อยๆเมื่อเมื่อมันรู้สึกว่ามันเริ่มจะร้อนแล้วนะคะแม่น้อยก็จะรีไฟลงเป็นไฟกลางนะคะและหลังจากนั้นเราก็จะข้นไปอีกสักระยะหนึ่งเราจะต้มให้มันหายเหม็นเขียวแล้วก็ข้นจั่งซี้เพื่อจะไล่ ไล่กลิ่น นะคะไล่กลิ่นแล้วก็เฮ็ดให้นมเฮ็ดให้นมที่เราต้มเนี่ย บ่บ่ไหม้ติดหม้อนะคะเพราะว่าเราต้องการเราต้มใส่ระยะเวลานิดนึงแล้วเราก็จะต้องช้อนฟองออกตลอดนะคะช้อนฟองออกนะคะถ้ามันเป็นฟองขึ้นมาอย่างนี้เราก็สิค่อยๆช้อนทิ้งนะคะ อย่าเสียดายมันนะคะ เพราะเราจะเอาความอร่อยเอ่อถั่วเหลืองถั่วเหลืองถุงหนึ่งนี่ถ้าเฮ็ดเป็นน้ำเต้าหู้แบบนี้นะคะแม่น้อยว่าได้หลายแห้งนะคะสำหรับคนที่ครอบครัวใหญ่นะคะ แนะนำเลยซื้อมาทำกินเองเฮาสิได้เฮาสิได้เฮ็ดเองแล้วก็หนึ่งความสะอาดปลอดภัยเชื่อถือได้แน่นอนนะคะมันบ่เป็นการยากหรอกค่ะถ้าเฮามีความขยันนิดนึงแค่นั้นเองก็แค่เฮาขยันปั่นนะคะนี่แม่น้อยใส่ตะแกรงกรองสองเทื่อก็ถือว่าโอเคนะคะบ่ได้มีเศษหยังลงมานะคะที่จริงถ้ากินแบบสุขสุขภาพอีหลีมันก็ต้องมีมีกากใยแหน่นิดนึงแหละค่ะ ถ้ากินแบบพวกเพิ่นน่ะชีวจิตอีหยังเพิ่นก็เฮ็ดแบบบางอย่างก็กินได้มีกากใยคือกันเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งแม่น้อยก็เฮ็ดให้เบิ่งโดยสังเขปนะคะ ส่วนส่วนถ้าเฮามีน้ำเต้าหู้แล้วเฮาเฮากินบ่หมดเฮาสิแปลงเป็นเมนูอื่นได้บ่ได้นะคะมื้อนี้แม่น้อยเฮ็ดหลายเพื่อที่จะแปลงเป็นเมนูอื่นให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะคะสำหรับเอ่อคนที่ทำคนที่มักสุขภาพและชอบกินอาหารที่คลีนคลีนที่หรือหยังแม่น้อยก็เอิ้นบ่ถูกเนาะค่ะแบบว่ากินเพื่อสุขภาพจริงๆนะนะคะ แม่น้อยก็จะต้มจังซี่ไป เรื่อยๆสักพักนะคะเพื่อที่จะ ให้นมถั่วเหลืองเฮาสุกจริงท้องเฮาจะได้บ่อืดนะคะเดี๋ยวพอมัน อ่าร้อนนานๆแล้วก็ เดือดขึ้นมาครั้งสุดท้ายเนี่ยเฮาก็จะปล่อยไว้แป๊บนึงนะคะเฮาก็จะเอาเลยนะคะถ้าเป็นฟองจังซี่เฮาต้องตักทิ้งนะคะ แม่น้อยตักทิ้ง เพราะแม่น้อยบ่ได้เสียดายนะคะเราจะเอาความอร่อย ค่ะ แต่อย่าลืมว่าต้องคนก้นตลอดนะคะอย่าให้น้ำนิ่งนะคะถ้าน้ำนิ่งนะนมถั่วเหลืองเขามันจะลงไปนอนก้นความเอ่อ ความหนาแน่นมันบ่มีบ่ล่ะน้ำมันก็สิลอยขึ้นเทิงๆเพราะมันมีสิมันสิมีน้ำกับนมผสมน้ำกับถั่วผสมกันแม่นบ่ล่ะถ้าเราปล่อยให้น้ำนิ่งมันก็สินอนก้นพอนอนก้นมันก็จะเฮ็ดให้ก้นหม้อเรามันไหม้นะคะเดี๋ยวแม่น้อยจะเฮ็ดไปเรื่อยๆก่อนนะคะที่แล้วนะคะแม่น้อยก็จะปล่อยให้มันเดือด พอมันเดือดแล้วแม่น้อยก็จะยกออกเลยนะคะ หลังจากเราอุ่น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 ไปเรื่อยๆจนแบบ มันเบิดกลิ่นเขียวนะคะ ก็อุ่นไปสักประมาณแม่น้อยว่าอุ่นไปประมาณจักสิบนาทีนะคะหลังจากสิบนาทีแล้วนะคะก็ให้พี่น้องปล่อยให้มันเดือดเลยนะคะบัดนี้ปล่อยให้มันเดือดแล้วก็ ตักช่อตักฟองออกก็ปิดไฟเลยนะคะก็เฮาก็สิได้นมถั่วเหลืองทันทีนะคะเสร็จแล้วค่ะปล่อยให้เดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้นมถั่วเหลืองที่ สุกพร้อมนะพร้อมกินแล้วในขั้นตอนนี้ค่ะผู้ใดสิใส่น้ำตาลก็ใส่ได้ตอนนี้เลยนะคะ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้ใส่ก็เอาออกไปเทใส่ขวดพักไว้ให้เย็นแล้วก็เทใส่ขวดเข้าตู้เย็นแช่ไว้อยากกินเย็นไหนก็กินนะคะ สิใส่ตอนนี้หรือสิไปใส่ตอนสิกินก็ได้นะคะสำหรับน้ำตาลย้ำอีกทีนึงนะคะไม่ผิดปกติไม่แปลกอะไรนะคะ พอมันเดือดเดือดแล้วเราก็ปิดไฟเลยค่ะแม่น้อยปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเทใส่แก้วกันจ้า นี่ก็คือนมถั่วเหลืองที่เราออกมาจากเตาแล้วเรียบร้อยนะคะตักฟองออกแล้วเรียบร้อยเราก็จะตักใส่แก้วนะคะเนี่ยจะตักใส่แก้วนะคะ อ่าเวลาเขาวางไว้แป๊บนึงมันจะขึ้นแบบนี้นะคะขึ้นหนามันนะคะ จะขึ้นเหมือนฟองเต้าหู้นะคะเราต้องเอาออกนะคะมันจะได้ไม่มันจะได้แซ่บนะคะ เขาจะเอาเคลียร์หนามันนิดนึงมันก็จะขึ้นมากนะคะ เพราะว่าเวลามันเริ่มจะเย็นมันจะเป็นอย่างสี่นะคะ จากนั้นเขาก็จะตักค่ะ ตักใส่แก้วแล้วนะคะ หอมหอมค่ะแม่น้อยชิมแล้วนะคะ ไม่มีเหม็นเขียวเลยถ้าทำอย่างแม่น้อยว่าว่านะคะถ้าพี่น้องกินบ่เมิด ปล่อยให้เย็นนะคะแล้วเทใส่ขวดบรรจุใส่ตู้เย็นไว้เก็บไว้ได้ประมาณเจ็ดวันนะคะ มันจะตักใส่ให้พี่น้องเบิ่งว่า ความสวยงามจะประมาณไหนนะคะ ก็เอาประมาณไม่ไม่เต็มมากเพราะว่าแม่น้อยก็กินประมาณสำนีกับพ่อนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อ่ะเป็นหน่อยยับหมอออกนะคะ มาดูกันใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ นี่คือนมถั่วเหลืองของแม่น้อยเห็นไหมคะ นมถั่วเหลืองท็อปปิ้งของแม่น้อยก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงแล้วก็งา งาดำขั่วนะคะเวลาจะกินก็โรยเข้าไปนะคะเขาก็จะได้สุขภาพของเขาขึ้นมานะคะเห็นบ่คะว่าบ่ง่ายอ่าว่าบ่ง่ายกับบ่ง่ายบ่ยากกับบ่ยากนะคะเพราะว่าอ่าบ่ง่ายคือเราบ่สามารถสิตำจากครกได้นะคะเพราะว่าถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดแล้วบ่มีเครื่องมืออีหลีก็ตำจากครกได้ถ้ามีแห้งหลายนะคะเพราะว่าแม่น้อยบ่ไหวค่ะถ้าใช้วิธีตำแม่น้อยเมื่อยนะคะปวดแขนแม่น้อยก็เลยขอปั่นเป็นเครื่องปั่นนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องปั่นใช้ครกโขกก็ได้เนาะค่ะอันนี้คือคำว่าบ่ง่ายบ่ยากคือเห็นบ่คะเวลาเฮ็ดอีหลีแล้วก็บ่ได้ยากอย่างที่พี่น้องคิดเนาะค่ะพี่น้องก็สามารถเฮ็ดได้เหมือนเดิมนะคะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีของแม่ไหย่น้อยเหมือนเดิมค่ะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ